คุณผู้ชมครับที่สำนักงานคดีพิเศษสำนักงานอัยการสูงสุดถนนรัชดาภิเษกครับนายกุณฐาทัดทูลครับรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเปิดเผยว่าตามที่สำนักงานคดีพิเศษสำนักงานอัยการสูงสุดได้รับสำนวนการสอบสวนจากพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามจำนวน2สำนวนเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมานั้นเนื่องจากคดีนี้เป็นคดีที่ประชาชนและสื่อมวลชนให้ความสนใจถือเป็นคดีสำคัญตามระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดจึงได้มีคำสั่งตั้งคณะทำงานร่วมกันพิจารณาบัดนี้สำนักงานคดีพิเศษได้พิจารณาสำนวนดังกล่าวและก็มีคำสั่งดังนี้สำนวนคดีที่1ครับคดีระหว่างนางสาวจตุพรอุบลเลิศที่1พันตำรวจตรีสันติชัยศรีสวัสดิ์ที่2ผู้กล่าวหากับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดผู้ต้องหาที่1และนางสาวปินทิราการิวันผู้ต้องหาที่2ฐานฉ้อโกงร่วมกันฟอกเงินและสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันพนักงานอัยการสั่งฟ้องนายสิทธาเบี้ยบังเกิดผู้ต้องหาที่1ฐานฉ้อโกงร่วมกันฟอกเงินและสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 มาตรา 341 พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพ.ศ. 2542 มาตรา 3 วงเล็บ 18 มาตรา 5 มาตรา 9 วรรค 2 และมาตรา 60 สั่งฟ้องนางสาวปินทิราการิวันผู้ต้องหาที่ 2 ฐานร่วมกันฟอกเงินและสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพ.ศ. 2542 มาตรา 3 วงเล็บ 18 มาตรา 5 มาตรา 9 วรรค 2 และมาตรา 60 สำหรับสำนวนคดีที่ 2 ครับคดีระหว่างนางสาวจตุพรอุบลเลิศกับพวกรวม 4 คนผู้กล่าวหานายสิทธาเบี้ยบังเกิดผู้ต้องหาที่ 1 และนางปฏิตาเบี้ยบังเกิดผู้ต้องหาที่ 2 นายนุวัฒน์ยงยุทธผู้ต้องหาที่ 3 นางสาวสารินีนุชนาถผู้ต้องหาที่ 4 นางสาวปินทิราการิวันผู้ต้องหาที่ 5 นางสาวแก้วสวรรค์สุขผลผู้ต้องหาที่ 6 และนางสาวมนันพัฒน์รวมธีรพัฒน์ผู้ต้องหาที่ 7 ฐานฉ้อโกงร่วมกันฉ้อโกงโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นร่วมกันแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงานซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายร่วมกันแจ้งให้เจ้าพนักงานผู้กระทำการตามหน้าที่จดข้อความอันเป็นเท็จลงในเอกสารราชการซึ่งมีวัตถุประสงค์สำหรับใช้เป็นพยานหลักฐานโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นร่วมกันใช้หรืออ้างเอกสารอันเกิดจากการแจ้งให้เจ้าพนักงานผู้กระทำการตามหน้าที่จดข้อความอันเป็นเท็จลงในเอกสารราชการซึ่งมีวัตถุประสงค์สำหรับใช้เป็นพยานหลักฐานโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นเป็นผู้ใช้ ให้ผู้อื่นปลอมเอกสารสิทธิ์และใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมร่วมกันปลอมเอกสารสิทธิ์รู้ว่ามิได้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นร่วมกันแจ้งข้อความแก่พนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาว่าได้มีการกระทำความผิดร่วมกันฟอกเงินและสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันเหตุเกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 2566 ถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ในหลายท้องที่ในราชอาณาจักรและเขตบริหารพิเศษฮ่องกงประเทศจีนและประเทศฝรั่งเศสเกี่ยวพันกันสำนวนนี้มีความผิดซึ่งมีโทษตามกฎหมายไทยที่ได้กระทำลงนอกราชอาณาจักรไทยซึ่งกฎหมายกำหนดให้เป็นอำนาจการสอบสวนของอัยการสูงสุดโดยอัยการสูงสุดได้มีการมอบหมายให้พนักงานอัยการสำนักงานการสอบสวนทำการสอบสวนร่วมกับพนักงานสืบสวนสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งอัยการสูงสุดมีคำสั่งดังนี้ 1. สั่งฟ้องนายสิทธาเบี้ยบังเกิดผู้ต้องหาที่ 1 ฐานฉ้อโกงกรณีหลอกให้ลงทุนทำแอปพลิเคชันซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลออนไลน์ฉ้อโกงโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นปลอมเอกสารสิทธิ์และใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมกรณีหลอกลวงเพื่อให้ได้รับค่าส่วนต่างในการซื้อรถยนต์ยี่ห้อเบนซ์รุ่น G400 ร่วมกันฉ้อโกงโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งร่วมกันแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงานซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายร่วมกันแจ้งให้เจ้าพนักงานผู้กระทำการตามหน้าที่จดข้อความอันเป็นเท็จลงในเอกสารราชการซึ่งมีวัตถุประสงค์สำหรับใช้เป็นพยานหลักฐานโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นร่วมกันใช้หรืออ้างเอกสารอันเกิดจากการแจ้งให้เจ้าพนักงานผู้กระทำการตามหน้าที่จดข้อความอันเป็นเท็จลงในเอกสารราชการซึ่งมีวัตถุประสงค์สำหรับใช้เป็นพยานหลักฐานโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นรู้ว่ามิได้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นร่วมกันแจ้งข้อความแก่พนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาว่าได้มีการกระทำความผิดกรณีร่วมกันหลอกลวงว่ากระเป๋าเงินดิจิทัลถูกระงับสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันและร่วมกันฟอกเงินในความผิดมูลฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญาอันมีลักษณะเป็นปกติธุระตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 3 มาตรา 83 มาตรา 84 มาตรา 91 มาตรา 137 มาตรา 173 มาตรา 264 มาตรา 265 มาตรา 267 มาตรา 268 มาตรา 341 พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. 2550 มาตรา 14 วงเล็บ 1 พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พ.ศ.
2542 มาตรา 3 วงเล็บ 18 มาตรา 5 มาตรา 6 มาตรา 9 และมาตรา 60 2. สั่งฟ้องนางปฏิตาเบี้ยบังเกิดผู้ต้องหาที่ 2 และนางสาวปินทิราการิวันผู้ต้องหาที่ 5 ฐานสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันร่วมกันฟอกเงินในความผิดมูลฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญาอันมีลักษณะเป็นปกติธุระตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพ.ศ. 2542 มาตรา 3 วงเล็บ 18 มาตรา 5 มาตรา 6 มาตรา 9 และมาตรา 60 3. สั่งฟ้องนายนุวัฒน์ยงยุทธผู้ต้องหาที่ 3 และนางสาวสารินีนุชนาถผู้ต้องหาที่ 4 ฐานร่วมกันฉ้อโกงโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งร่วมกันแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงานซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายรู้ว่ามิได้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นร่วมกันแจ้งข้อความแก่พนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาว่าได้มีการกระทำความผิดร่วมกันแจ้งให้เจ้าพนักงานผู้กระทำการตามหน้าที่จดข้อความอันเป็นเท็จลงในเอกสารราชการซึ่งมีวัตถุประสงค์สำหรับใช้เป็นพยานหลักฐานโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นร่วมกันใช้หรืออ้างเอกสารอันเกิดจากการแจ้งให้เจ้าพนักงานผู้กระทำการตามหน้าที่จดข้อความอันเป็นเท็จลงในเอกสารราชการซึ่งมีวัตถุประสงค์สำหรับใช้เป็นพยานหลักฐานโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นกรณีร่วมกันหลอกลวงว่ากระเป๋าเงินดิจิทัลถูกระงับสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันและร่วมกันฟอกเงินในความผิดมูลฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญาอันมีลักษณะเป็นปกติธุระตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 มาตรา 91 มาตรา 137 มาตรา 173 มาตรา 267 มาตรา 268 มาตรา 341 พระราชบัญญัติว่าด้วยการทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. 2550 มาตรา 14 วงเล็บ 1 พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พ.ศ. 2542 มาตรา 3 วงเล็บ 18 มาตรา 5 มาตรา 6 มาตรา 9 และมาตรา 60 4. สั่งฟ้องนางสาวแก้วสวรรค์สุขผลผู้ต้องหาที่ 6 และนางสาวมนันพันธ์รามธีรพัฒน์ผู้ต้องหาที่ 7 ทั้งคู่เป็นพนักงานขายรถเบนซ์ฐานร่วมกันปลอมเอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 มาตรา 264 มาตรา 265 5. ขอศาลสั่งให้ผู้ต้องหาที่ 1 คืนหรือชดใช้เงินจำนวน 72,597,764 บาทกับอีก 70 สตางค์แก่ผู้เสียหายกรณีหลอกให้ลงทุนทำแอปพลิเคชันซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลออนไลน์และกรณีหลอกลวงเพื่อให้ได้รับค่าส่วนต่างในการซื้อรถยนต์ยี่ห้อเบนซ์รุ่น G400 และขอศาลสั่งให้ผู้ต้องหาที่ 1 ที่ 3 และที่ 4 ร่วมกันคืนหรือชดใช้เงินอีกจำนวน 39 ล้านบาทแก่ผู้เสียหาย กรณีร่วมกันหลอกลวงว่ากระเป๋าเงินดิจิทัลถูกระงับทั้งนี้มีรายงานนะครับว่าในวันนี้ครับผู้ต้องหาที่ 6 แล้วก็ผู้ต้องหาที่ 7 พร้อมกับทนายเดินทางมาฟังคำสั่งทางพนักงานอัยการคดีพิเศษนำตัวไปฟ้องเป็นจำเลยต่อศาลอาญาแล้วในส่วนผู้ต้องหารายอื่นอยู่ในอำนาจคุมตัวของศาลทั้งในส่วนที่ได้รับการประกันและไม่ได้รับการประกันเมื่อทางศาลอาญาได้รับคำฟ้องก็จะมีหมายเรียกหรือเบิกตัวจำเลยมาอ่านคำฟ้องอัยการโจทก์ให้ทราบและสอบคำให้การต่อไป